สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับครับมาพบกับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม ครับวันนี้ก็ป้อนกล้วยนะครับหวานๆนะครับขอบคุณ แม่เลี้ยงพิษนะครับ ที่ได้เมตตานะครับ ซื้อกล้วยนะครับ ไว้ให้พ่อพลายหนุ่มเสกครับนี่ครับผม เต็มไปหมดเลยขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้ก็กินไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ นี่ครับผม แต่ก็ต้องกินไปเรื่อยครับ ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็ได้ฟูจินะครับไหนฟูจิอยู่ไหน ครับได้ฟูจิมาช่วยนะครับวันนี้ อ่าเดี๋ยวจะให้พ่อพลายกินสักหน่อย อ่าพ่อเจกอ่าเอากล้วยแล้ว โอ้จับยังไงเว้ย อ่ะเก็บเร็ว จับยังไงให้หลุด นั่นแหละ ครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับช่องช้างแห่งานนะครับ อ่าเข้ามาชมแล้วเข้ามาดูแล้วนะครับก็อย่าลืม นะครับกดติดตามด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่ก็ ให้กินเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆวันก็วันนี้น่าจะหมดไปถึงห้าเครือแล้วมั้ง อาเจีย จับยังไงก็ไม่รู้เว้ย อาเก็บเอาเลย ดูครับดูที่ขา โปรดสังเกตที่ขานะครับ ดู ไหลออกมากเลยนะครับ ออกมากเลย ก็ยังไหลอยู่เรื่อยๆครับไหลอยู่เรื่อยๆ นี่ครับ โอ้ควานเลนทำอะไรเนาะสงสัยจะให้ทองคำขึ้นขาได้ละมั้งนี่เสียงโอ้โอ้เลยอามาเอาอีกทีเลย นี่ครับ ก็เข้าใกล้ได้นะครับถ้าเราไม่ได้ไปเก็บมูลเก็บอะไรนะครับโปรดสังเกตที่ขานะครับ ดูสิครับไหล เดี๋ยวจะซูมให้ดูที่ขาเลยเนาะ เห็นไหมครับ จะมีน้ำหยดอยู่ตลอดนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำนะครับเป็นน้ำมันนะครับนี่ก็ให้ดูที่ขาเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ที่ขาครับ ไหลติ๋ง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 เลยครับเห็นไหมครับ ก็จะมีไหลเรื่อยๆนะครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าออกทางลึงนะครับออกทางลึง บางคนไม่เข้าใจก็บอก ช้างเยี่ยวเยี่ยวหยดนะครับเยี่ยวหยอดหยอดหยอดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเนี่ยตกตลอดครับ แล้วก็ดูที่ขมับนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ขมับเขา ก็จะเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นก้อน เนี่ยครับเห็นไหมครับเป็นก้อน อันนี้คือตรงที่บอกบางคนก็บอกว่าอ้าวช้างตกมันรู้ได้ไงออกตรงไหนนี่ครับเห็นไหมครับ อ่าพ่อพลายว่าไงครับ นี่เห็นไหมครับ ดูตรงตรงตรงขานะครับไหลไม่หยุดเลยนะครับ ติ๋งติ๋งติ๋งเลยนะครับ เอาเดี๋ยวฟูจิถือรอตาแป๊บหนึ่งสิจะตัดกล้วยก่อนนะ ถือรอก่อนนะครับ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับในการทำความสะอาดทุกอย่างนะครับ ดูครับดินเปียกหมดเลยครับนี่เห็นไหมครับ เพราะว่าออกดีเหลือเกิน
สวัสดีครับ นี่ครับตอนนี้ คุณตาก็กำลังจะตัดกล้วยให้อีกนะครับ
กล้วยครับ โอ้ฝีมือใครว่าคมจังเลยมีดนี้
ตัวจินี่แหละ
อือฮึ อย่าลืมนะห้ามลืมมีดนะ
อืม
อ่ามานี่เลย
ไม่กล้องชัด
ครับผมหึ
ไม่กล้องชัด
นี่อ้าวขอบคุณครับแม่เลี้ยงพิษก่อนเร็ว สวยๆลูกสวยๆ อ้าวมารับไป ดูสิครับตรงขาไหลเปียกหมดเลยครับ วันนี้กินเยอะแล้วครับประมาณห้าเครือได้ โอ้น่าจะเกินละมั้ง น่าจะเกินห้าเครือ มานี่เลย ปีนี้รู้สึกจะดีดีหน่อยนะครับสบายหน่อย เพราะว่าไม่ต้องใช้คนเยอะ พ่อจะไปยัง เอาเอาไปทิ้งไป เดี๋ยว ตรงนั้นก็หอบขึ้นแป๊บนึงไปเดี๋ยวเอาไปทิ้ง นี่ไปดำลงลงหญ้าตรงตรงสวนหญ้าที่ตาตัดเมื่อวานก็ได้ไป มีดระวังมีดอย่าลืมมีด ฟูจิเขาจะรีบไปแห่งานครับ แต่ก็เลยแวะมาช่วยตาก่อน พอยังเอาอีกไหม พอเสกเอาอีกไหมครับ ไม่เอาแล้วใช่ไหมโอ้ไม่เอาแล้วหันหลังแล้ว สงสัยอิ่ม ไม่เอาแน่นะ ไม่เอาแน่นะ ไม่เอาก็จะไม่ให้นะ เข้าใกล้ได้ครับปีนี้แต่ เราก็อย่าประมาทเนาะ นะครับยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม เอาเสกอะเอามา เอามา นี่ครับถ้าเราไม่ได้เก็บมูลนี่เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเรานะครับ แต่ถ้าเราเก็บมูลนี่โอเคเลยงานเข้างานเข้า นี่ครับ สงสัยจะเริ่มอิ่มนะครับ ห้าเครือ บวกช่วงเช้าด้วยเดี๋ยวไปนับดูว่าให้ไปกี่เครือแล้วทั้งหมดยี่สิบนะครับ ขอบคุณแม่เลี้ยงพิษนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เมื่อกี้ก็แบ่งให้ทองคำไปด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหมดไปแล้ว เจ็ดเครือครับผมเจ็ดเครือ พ่อพายหนุ่มเสกหมดหก แล้วก็ให้พายทองคำไปด้วยหนึ่งเครือครับผม พอพอดีเอาไปแล้วทองคำ ไม่ค่อยชอบไม่กินนะครับ เขาชอบกินอ้อยครับผม อ้าวพ่อเสกเอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม เอาอีกไหม อ่ะ อู้ อ่ะ นี่ครับผม ปึ๊บ จริงแล้วก็ไม่อยากให้กินเยอะนะครับกินพอประมาณ ที่ไม่อยากให้กินเยอะไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ เกรงว่ากินแต่ของหวานเกรงว่าจะตกนานเกินปกตินะครับ ปีที่แล้วสี่เดือนสิบสองวัน ปีนี้จะทำลายสถิตินะครับเอาแค่หนึ่งเดือนครึ่งพอ <laughs> เอาแค่หนึ่งเดือนครึ่งพอนะครับ เพิ่งได้เดือนเอง อ่ะไปใส่แค่นั้นแหละไป กินหญ้าไม่ค่อยหมดเหมือนทุกปีนะครับเอาไปยังไงพ่อเสกอ่ะ อ่ะเนี่ยอ่ะ เอาไหม ไม่เอาครับ โอ้โหดูที่ครับที่ขา เอาเลยอ่ะ เอาเลยอ่ะ อิ่มก็เป็นนะครับ เมินหน้าเลยนะครับเมินหน้าหนีเลย <laughs> เอาเอาอีกไหมเอาอีกไหม หวีสุดท้ายแล้ว นี่ครับ ก็ให้ได้ป้อนได้นะครับ แต่ เห็นไหมควานเต้ยมาวันนั้นบอกอุ้ยหัวใจไม่อยู่ เพราะว่าควานเต้ยเคยเห็น อ่าเห็นฤทธิ์นะครับ ของพ่อพายหนุ่มเสกนะครับ เคยเห็นฤทธิ์มาแล้ว ว่าประมาณไหน มาเห็นผมป้อนป้อนกล้วยนะครับ ควานเต้ยบอกว่าขวัญไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ฟูจินะครับ ว่าไงเนาะจะไปทำแห่งานที่ไหน
ลืมนะครับ
จำไม่ได้ แสดงว่า ความจำสั้นแล้วนี่ อัลไซเมอร์หรือเปล่า อ้าวอย่างนั้นก็ขอให้ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาเม้นเข้ามาให้กำลังใจนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนไม่เจ็บไม่ไข้แม้ว่าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ได้รับความสะดวกสบายตลอดทุกเส้นทางนะครับ ขอบคุณมากครับพ่อเสกขอบคุณครับก่อนเร็วสวัสดีครับ ขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับ ชูงวงด้วยชูงวงด้วยชูงวงด้วยขอบคุณครับ ชูงวงด้วย ครับผมสวัสดีครับ